สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้หัวข้อธรรมที่อยากจะมาคุยให้ฟังก็คือ วิธีการทิ้งความยึดในอารมณ์อะค่ะ วิธีนะคะ ในการทิ้งความยึดในอารมณ์ ในขณะที่เรากำลังเกิดผัสสะและมีเวทนาต่างๆเกิดขึ้นมานั้นน่ะ เราควรจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันในเรื่องนี้
ก่อนที่จะมาพูดถึงหัวข้อธรรมในวันนี้นะคะ ก็อยากจะมาอ่านพระสูตรให้ฟังสักสองบทก่อนนะคะ พระสูตรแรกที่อยากจะมาอ่านวันนี้ค่ะ ก็มีความสำคัญมากนะคะ ดูว่าพุทธองค์ทรงสอนเรื่องการเจริญสมาธิไว้อย่างไรนะคะ หัวข้อชื่อเจริญสมาธิให้ได้อย่างน้อยวันละสามครั้งนะคะ เริ่มนะคะ ภิกษุทั้งหลาย ชาวร้านตลาดที่ประกอบด้วยองค์สามประการ เป็นผู้ควรเพื่อจะได้รับผลกำไรที่ยังไม่ได้ หรือเพื่อทำผลกำไรที่ได้รับอยู่แล้วให้เจริญงอกงามออกไป สามประการอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย สามประการคือ ชาวร้านตลาดในกรณีนี้ย่อมจัด ย่อมทำกิจการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้า ย่อมจัด ย่อมทำกิจการงานอย่างดีที่สุดในเวลากลางวัน ย่อมจัด ย่อมทำกิจการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเย็น ภิกษุทั้งหลาย ชาวร้านตลาดที่ประกอบด้วยองค์สามประการเหล่านี้แล เป็นผู้ควรเพื่อจะได้รับผลกำไรที่ยังไม่ได้ หรือเพื่อทำผลกำไรที่ได้รับอยู่แล้วให้เจริญงอกงามออกไปนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลายประกอบด้วยธรรมสามประการ เป็นผู้ควรเพื่อจะบรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่บรรลุ หรือเพื่อทำกุศลธรรมที่บรรลุแล้วให้เจริญงอกงามยิ่งขึ้นไป สามประการคืออย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย สามประการคือ ภิกษุในกรณีนี้ย่อมกำหนดสมาธินิมิตโดยเอื้อเฟื้อในเวลาเช้า ย่อมกำหนดสมาธินิมิตโดยเอื้อเฟื้อในเวลากลางวัน ย่อมกำหนดสมาธินิมิตเพื่อเอื้อโดยเอื้อเฟื้อในเวลาเย็น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยธรรมสามประการเหล่านี้แล ย่อมเป็นผู้ควรเพื่อจะบรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่บรรลุ หรือเพื่อทำกุศลกรรม ที่บรรลุแล้วให้งอกงามยิ่งขึ้นไปได้นะคะ พระพุทธองค์ก็ทรงสอนเรานะคะ ว่าถ้าเราอยากจะทำ บรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่บรรลุอะค่ะ ให้เจริญงอกงามขึ้นไปได้เนี่ย เราต้องทำสมาธินะคะ อย่างน้อยที่สุดก็คือสามเวลาค่ะ เช้ากลางวันเย็นนะคะ กำหนดลมหายใจเข้าออกนี่แหละค่ะ เช้าตื่นมานึกได้ก็รีบทำ หายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวนะคะ หายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว หรือไม่ก็หายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้นนะคะ ทำประมาณนี้ค่ะ อย่างน้อยที่สุดก็เช้ากลางวันเย็น แต่ถ้าทำได้มากกว่านั้นมันก็จะยิ่งดีมามากขึ้นมากๆขึ้นไปนะคะ อานาปานสตินี่เป็นบุญใหญ่อานิสงส์ใหญ่นะคะ ต้องเร่งมือฝึกฝนตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้เกิดปัญญาญาณเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ตรงนี้ อีกพระสูตรหนึ่งที่อยากจะอ่านให้ฟังก็คือ เหตุผลที่ต้องรับฟังเฉพาะคำตรัสของพระพุทธเจ้าอะค่ะ ทรงกำชับให้ทรงกำชับให้ศึกษาปฏิบัติเฉพาะจากคำของพระองค์เท่านั้น อย่าฟังคำของคนอื่นนะคะ อ่า เริ่มนะคะ ภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุบริษัทในกรณีนี้ สุตตันตะเหล่าใดที่กวีแต่งขึ้นใหม่ เป็นคำร้อยกอง ประเภทกาพย์กลอน มีอักษรสละสลวย มีพยัญชนะอันวิจิตร เป็นเรื่องนอกแนว เป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่ เธอจักไม่ฟังด้วยดี ไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ภิกษุทั้งหลาย ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคต เป็นข้อความลึก มีความหมายซึ้ง เป็นชั้นโลกุตระ ว่าด้วยเฉพาะเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่ เธอย่อมฟังด้วยดี ย่อมเงี่ยหูฟัง ย่อมตั้งจิต เพื่อจะรู้ทั่วถึง และย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน จึงพากันเล่าเรียนไต่ถาม ทวนถามแก่กัน และกันอยู่ว่าข้อนี้เป็นอย่างไร มีความหมายกี่นัยดังนี้ ด้วยการกระทำดังนี้ เธอย่อมเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้ ธรรมที่ยังไม่ปรากฏ เธอก็ทำให้ปรากฏได้ ความสงสัยในธรรมทั้งหลาย หลายประการที่น่าสงสัย เธอก็บรรเทาลงได้ ภิกษุทั้งหลาย บริษัท ภิกษุบริษัทเหล่านี้ เราเรียกว่าบริษัทที่มีการลุล่วงไปได้ ด้วยการสอบถามแก่กันและกันเอาเอง หาใช่ด้วยการชี้แจง โดยกระจ่างของบุคคลภายนอกเหล่าอื่นไม่ อ่าวงเล็บนะคะ เขาเรียกชื่อว่า ภิกษุเหล่านี้เรียกชื่อว่าปฏิปุจฉาวินีตา ปาริสาโนอุกาจิตตวินีตาค่ะ จัดว่าเป็นบริษัทที่เลิศแลนะคะ พระองค์ก็ทรงตรัสสอนเอาไว้ว่า ถ้ามีคำที่เขาสุตตันตะที่แต่งขึ้นใหม่อะค่ะ อ่า มีอักษรสละสวยเป็นกาพย์กลอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เป็นเรื่องนอกแนวนะคะ เป็นเรื่องนอกแนวก็คือไม่ใช่เน้นเรื่องของการ อ่า ไม่ได้เน้นเรื่องของ อริยสัจสี่ ไม่ได้เน้นเรื่องของ อ่า สุญญตา คือไม่ได้เน้นเรื่องปฏิจจสุบาท ไม่ได้เน้นเรื่อง มรรคมีองค์แปดอย่างเงี้ยค่ะ แต่เป็นเรื่องนอกแนวที่เป็นเรื่องปาฏิหาริย์เป็นอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็ทรงสั่งไว้ว่าเธอจักไม่ฟังด้วยดี ไม่เงี่ยหูฟังนะคะ ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนนะคะ แต่ถ้าเป็นส่วน ที่นำมากล่าว เป็นข้อความที่ลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาค่ะ ก็คืออย่างเช่นที่บอกไปอะค่ะ ว่าด้วยเรื่องอริยสัจสี่ มรรคมีองค์แปด ปฏิจจสุบาทเหล่านี้ จะต้องฟังด้วยดีนะคะ เงี่ยหูฟัง และตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนนะคะ สำคัญมากอะค่ะ พุทธองค์ทรงตรัสเน้นสอนตรงนี้นะคะ ต้องเรื่องเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาจริงๆอะค่ะ จึงสามารถที่จะช่วยให้เราพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริงนะคะ ถ้าเป็นเรื่องนอกแนว เป็นเรื่องอะไรต่างๆ เอ่อ เราไม่สามารถช่วยพ้นทุกข์ได้ เราก็ไม่ควรจะไปสนใจมากใช่ไหมคะ โอเค วันนี้ก็อ่านพระสูตรไปแล้วนะคะ สองบท ก็จะมาอธิบายคำศัพท์ทางธรรมวันนี้ ก็คือปฏิจจสุบาทนะคะ แต่วันนี้เป็นสายดับนะคะ ก็จะคล้ายๆกับสายเกิดอะค่ะ ก็มี สิบสอง ห่วงโซ่เหมือนกัน ก็เริ่มจากอวิชชานะคะ ก็เพราะมีอวิชชาเป็น อ่า คราวที่แล้วที่บอกว่าสายเกิดใช่ไหมคะ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารใช่ไหมคะ อันนั้นคือสายเกิด แต่วันนี้เราจะเริ่มด้วยสายดับ ก็คือ เพราะความจางคายดับไปโดยไม่เหลือค่ะ ของอวิชชา จึงมีความดับแห่งสังขารนะคะ ก็คือถ้าอวิชชาดับลงได้ คือความไม่รู้ในอริยสัจสี่มันดับลง หมายถึงว่า เรามีวิชชาเกิดขึ้นนะคะ เรามีวิชชา เรามีความรู้ที่แท้จริงเกิดขึ้นได้แล้วว่า อริยสัจสี่คืออะไรนะคะ อริยสัจสี่ที่แท้จริงคืออะไร เป็นความรู้ที่เกิดขึ้น เจ้าตัวอวิชชาคือความไม่รู้ในอริยสัจสี่เนี่ย มันก็จะดับไปใช่ไหมคะ พอมันดับไปปุ๊บ ตัวสังขารตัวที่ต่อเนื่องต่อมาจากตัววิชาค่ะ ทุกตัวก็จะดับลงไปหมดนะคะ เพราะความจางคายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขารนะคะ ก็คือการปรุงแต่งก็จะไม่มีอะค่ะ เพราะถ้าเรามีอริยสัจสี่ เข้าใจในอริยสัจสี่ที่แท้จริงได้ เราก็จะไม่ไปหลงปรุงแต่งในเรื่องต่างๆนะคะ พอเราไม่ไปปรุงแต่งปุ๊บ สังขาร เมื่อไม่มีสังขารหรือการปรุงแต่งอะ ก็จะ ก็จะไม่มีวิญญาณ ก็คือจะไม่มีการไปรับรู้อารมณ์เกิดขึ้นนะคะ เพราะไม่มีสังขารใช่ไหมคะ เพราะความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูปอะค่ะ มันก็จะไล่ไล่ไล่ต่อไปอย่างนี้ค่ะ เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ นะคะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหานะคะ เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน ก็คือถ้าไม่มีความอยากอะค่ะ พอไม่มีความอยาก ความยึดเกินก็จะไม่มีอะค่ะ พอไม่มีความยึด ภพชาติชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลาย จึงดับสิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ คือสายดับแห่งทุกข์นะคะ ก็คือปฏิจจสุบาทสายดับจะตรงข้ามกับสายเกิดอะค่ะ ก็คือถ้าเรา รู้ว่าสายเกิดเนี่ย พระพุทธองค์ทรงเน้นเรื่องตัวตัณหาใช่ไหมคะ ถ้าเราดับความอยากของเราตรงนั้นลงได้อะค่ะ สายเกิดแห่งทุกข์นั้นก็จะถูกเราตัดทิ้งลงไปได้ ถ้าเราตัดสายเกิดแห่งทุกข์ได้ทุกตัว คือเราดับตัณหาลงไปได้ทุกตัว เราก็จะไม่มีความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นได้นะคะ จิตเราก็จะสงบเย็น จิตอย่างนี้ค่ะ ที่สงบเย็นลักษณะแบบนี้ มันจะค่อยๆนำเราเข้าสู่นิพพานได้นะคะ มันจะค่อยๆลาดไปเอียงไปโน้มไปอะค่ะ มันจะเห็นทุกอย่างตามสภาพที่เป็นจริง แล้วก็รู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ มันเป็นเพียงแค่ของชั่วคราวอะค่ะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้นเองนะคะ เราอย่าไปเผลอหลงยึดกับมันเท่านั้นเองอะค่ะ ถ้าเราสามารถไม่ไปหลงยึดกับมันได้เนี่ย เราก็จะสามารถพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริงนะคะ โอเค ก็ปัญญาสุวาสสายดับก็ได้พูดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยหัวข้อธรรมในวันนี้ที่ว่าวิธีการทิ้งความยึดในอารมณ์อะค่ะ ในขณะที่กำลังเกิดผัสสะอะค่ะ และมีเวทนาต่างๆเกิดขึ้นมานั้นน่ะ เราจะมีวิธีการอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในเรื่องนี้นะคะ ส่วนสาเหตุที่ว่า ทำไมนะคะ เราถึงจำเป็นจะต้องฝึกฝนนะคะ ที่จะทิ้งความยึดในอารมณ์ต่างๆของเราให้เร็วนะคะ ที่เป็นดังนี้ก็เพราะว่าถ้าเราไม่ฝึกที่จะทิ้งอารมณ์ต่างๆ ที่มันกำลังเกิดขึ้นมาจากผัสสะ ต่างๆที่เรากำลังเผชิญอยู่ในแต่ละขณะขณะให้เร็วแล้วอะค่ะ จิตมันจะเรียนรู้ผิดทางอะค่ะ คือมันจะหลงไปเพลิดเพลินแล้วก็แช่ตัว ยึดติดอยู่กับอารมณ์ทั้งหลายที่กำลังเข้ามาที่กำลังผัสสะเหล่านั้นนะคะ เพราะถ้าเป็นเพราะว่ามันเหมือนกับเรากำลังไปฝึกมันให้มันไปเป็นไปในลักษณะแบบนี้ค่ะ โดยที่เราไม่รู้ตัวว่าการกระทำลักษณะเช่นนี้มันจะทำให้มันจิตมันติดนิสัยที่จะแช่ตัวเองยึดติดอยู่กับอารมณ์ต่างๆอะค่ะ ถ้าเป็นดังนี้ไปแล้วเนี่ย เมื่อเกิดผัสสะและมีอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นมาใช่ไหมคะ จิตมันก็จะเรียนรู้ที่จะชอบไปแช่ตัวอยู่ในอารมณ์ไปยึดติดอยู่กับอารมณ์ต่างๆค่ะ ที่มากระทบมากขึ้นมากขึ้น เช่นนี้จึงทำให้สายเกิดแห่งทุกข์ที่มัน อ่า มันเกิดขึ้นเนี่ย เพราะว่ามีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาความอยากใช่ไหมคะ เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน แล้วพออุปทานเนี่ยมันยึดแน่นไปเรื่อยๆอะค่ะ มันก็จะเกิดภพชาติชรามรณะสายแล้วสายเล่าไปแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดผัสสะในลักษณะตาเห็นรูป ชอบหรือไม่ชอบ แต่จิตมันก็เรียนรู้ที่จะแช่ตัว คือยึดติดอยู่กับอารมณ์ที่จะที่จะชอบไปคิดในอยู่ในในในเวทนาทั้งหลายที่เกิดขึ้นมานะคะ ไปติดใจอยู่ใน ในอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นจากผัสสะแล้วก็เกิดมีเวทนาต่างๆขึ้นมาตรงนั้นนะคะ จึงทำให้สายเกิดแห่งทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นจนครบวงจรไปทุกสาย ฉะนั้นความเกิด ความทุกข์สะสมเนี่ยมันก็จะเกิดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ ไม่มีสายไหนที่ถูกตัดลงบ้าง มันก็จะเป็นความทุกข์สะสมที่เพิ่มมากขึ้น จนกลายเป็นความเครียดสะสมนะคะ เป็นไบโพล่า แล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าไปในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงควรเรียนรู้วิธี ที่เราจะต้องรีบทิ้งอารมณ์ของเราให้เร็วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์แห่งความจากมาจากสุขเวทนาหรือทุกขเวทนา เราอย่าไปหลงเพลินกับมันนะคะ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราละนันทินะคะ การละนันทิก็คือละความเพลินในอารมณ์ต่างๆ ที่มันกำลังเกิดขึ้นมาในในจิตของเราอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะเพลิดเพลินกับอารมณ์จากความสุขใช่ไหมคะ แต่บางคนเนี่ยก็ไปเพลิดเพลินจากอารมณ์จากความทุกข์โดยไม่รู้ตัวเหมือนกันนะคะ เช่นบางคนเนี่ยชอบคิดถึงความ ชอบกลัวในเรื่องต่างๆ แล้วก็ปรุงแต่งไปในลักษณะของความกลัว กังวล แล้วก็ชอบคิดหาวิธีการแก้ไขอะไรต่างๆแบบนี้ค่ะ หลงเพลินไปคิดต่อเนื่องต่อเนื่องปรุงแต่งไปเรื่อยๆแบบนี้ จนหลงเพลิดเพลินไป จนจิตมันแช่ตัวยึดติดกับอารมณ์เหล่านี้ โดยไม่รู้ตัวนะคะ ก็เป็นการฝึกให้จิตมันไปไปหลงเพลินอยู่กับอารมณ์อะค่ะ เพราะฉะนั้น จึงต้องรีบฝึกที่จะละนันทินะคะ ตัดสายเกิดแห่งทุกข์ลงให้ได้ ไม่เช่นนั้นสายเกิดแห่งทุกข์มันก็พอเจอผัสสะแบบนี้มันก็จะไปแช่ตัวแบบนี้ มันก็จะเป็นความทุกข์สะสมเกิดขึ้นเส้นหนึ่ง คิดอีก ก็ขึ้นมาอีกเส้นหนึ่ง คิดไปคิดมาวนไปวนมาอย่างเงี้ย ความทุกข์สะสมจึงเกิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ อันนี้เรามาดูกันนะคะว่าวิธีหลักๆอะค่ะ ที่เรา จะสามารถทิ้งอารมณ์ของเราให้ได้เนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ จริงๆก็ไม่พ้นจากศีลสมาธิปัญญานะคะ วิธีหลักจริงๆก็คือศีลสมาธิปัญญา โดยศีลเนี่ยก็คือข้อหนึ่งก็คือจะฝึกให้ตัวเองเนี่ยค่ะ ตัวเราเนี่ยมีสติที่ระลึกรู้ได้ไวนะคะ โดยการรักษาศีลห้าให้สะอาดหรืออย่างเคร่งครัดนะคะ อย่างเคร่งครัดด้วยความเข้าใจนะคะ ถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยเราจะรักษาศีลโดยด้วยความเข้าใจเราจะไม่เราเคร่งครัดแต่เราจะไม่เครียดครัดนะคะ เพราะเราเราจะเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราทำด้วยเจตนาที่ดี แต่มันเผลอพลาดเผลอพลั้งไปอย่างเช่นเรารักษาศีลว่าเราจะไม่ไม่ฆ่าสัตว์ใช่ไหมคะ ไม่เบียดเบียนสัตว์ แต่เราเผลอไปทำยุงหรือมดตายเนี่ย เราก็ต้องเข้าใจว่าเราทำโดยไปโดยไม่ได้มีเจตนาที่จะไปทำร้ายเขาอะค่ะ แต่มันมีการเผลอพลาดเผลอพลั้ง อันนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ฝึกตัวเองให้มีสติให้ระลึกรู้ได้ทันมากขึ้น เป็นคนรอบคอบมากขึ้น รู้จักระมัดระวังต่อ สิ่งรอบตัวมากขึ้นนะคะ เราจะได้ไม่เผลอไปทำยุงตายหรือมดตายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อให้เราเท่าทันต่อทุกๆผัสสะที่กำลังเกิดขึ้นมาค่ะ การฝึกให้เรามีสติในการรักษาศีลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ พุทธองค์จึงทรงสอนให้เราเนี่ย ต้องเดินตามมรรคมีองค์แปดหรือศีลสมาธิปัญญาเนี่ยค่ะ ข้อหนึ่งก็คือต้องฝึกให้เพื่อเพื่อ รักษาศีลนี่ก็เพื่อฝึกให้เราระลึกรู้ตัวได้ไวนะคะ อย่างเช่นถ้าสมมติเรารักษาศีลห้าอยู่เนี่ย เรารู้ตัวเองว่าเราต้องไม่โกหกใช่ไหมคะ เวลาเราเผลอคุยสนุกกับเพื่อนเนี่ยอยากจะเมามัน แต่เราก็เผลอไปโกหกเพื่อน ถ้าเรามีสติระลึกรู้ได้ไว เอ้ย ฉันรักษาศีลห้าอยู่นี่ ฉันต้องไม่โกหก อะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เรามีสติ ฝึกให้เรามีสติระลึกรู้ตัวได้ทันอย่างเงี้ยค่ะ ทุกๆขณะ ทุกๆขณะที่เรากำลัง มีผัสสะต่างๆเกิดขึ้นนะคะ เราก็จะกลายเป็นคนที่มีสติระลึกรู้ได้ไวอะค่ะ พอระลึกรู้ได้ไว เมื่อมีผัสสะที่พอใจหรือไม่พอใจมากระทบกับเราเนี่ย อารมณ์ต่างๆที่เกิดจากผัสสะเหล่านั้นน่ะ ก็จะไม่ทำให้เราเผลอเผลอเพลินไปกับมันได้นะคะ ส่วนข้อที่สองก็คือต้องฝึกทำสัมมาสมาธินะคะ สัมมาสมาธิก็คือเช่นการทำสมาธิด้วยลมหายใจอะค่ะ ต้องทำให้มากนะคะ พยายามทำอยู่กับลมหายใจให้มาก การกระทำเช่นนี้ ก็เพื่อเป็นการรวมจิตของเราอะค่ะ รวมจิตของเราให้มาโฟกัสอยู่ที่ลมหายใจในช่วงเวลาหนึ่งๆนะคะ เพื่อที่จิตของเราเนี่ยจะไม่วิ่งไปวิ่งมาจนเหนื่อยอะค่ะ เพราะถ้าจิตมันวิ่งไปวิ่งมาจนเหนื่อยอ่อนเนี่ย มันจะทำให้ร่างกายอ่อนกำลังลงไปด้วยนะคะ คนที่เป็นโรคซึมเศร้าถึงชอบคิดมาก คิดตลอดเวลาเนี่ย มันจะทำให้นอนไม่หลับ นะคะ เพราะว่ามันจิตมันไม่ได้พักอะค่ะ มันวิ่งไปวิ่งมาจนทำให้กลายเป็นโรคเครียด แล้วก็ไบโพล่า แล้วก็ซึมเศร้าไปในที่สุด เพราะฉะนั้นการฝึกทำสัมมาสมาธิ ก็คือเป็นการเอาจิตมาตั้งมั่นอยู่ที่ลมหายใจของเราอะค่ะ ให้จดจ่ออยู่ที่ลมหายใจให้ได้ในช่วงเวลาหนึ่งๆนะคะ อย่างที่เคยอ่านพระสูตรไปให้ฟังที่พระองค์ทรงสอนเราว่า อย่างน้อยต้องทำสามเวลาค่ะ เช้ากลางวันเย็นนะคะ แค่เช้ากลางวันเย็นแค่นี้ค่ะ ก็ถือได้ถือว่าเราได้ทำสิ่งที่เป็นบุญใหญ่อานิสงส์ใหญ่แล้วนะคะ แต่ถ้าทำได้มากกว่านั้นมันก็จะยิ่งเพิ่มพูน อานิสงส์ของเรามากขึ้น ทำให้เราสามารถเกิดปัญญา ทางธรรมที่แท้จริงได้มากขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจึงสำคัญมาก ข้อหนึ่งก็คือฝึกสติไปแล้วนะคะ โดยการรักษาศีล ข้อสองก็คือฝึกให้จิตตั้งมั่น ไม่วิ่งไปวิ่งมาจนเหนื่อยอ่อนไร้กำลังอ่อนกำลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ข้อที่สามก็คือการเพิ่มพูนปัญญาทางธรรมอะค่ะ ให้มาก โดยการฟังในธรรมะที่ถูกต้องถูกตรงนะคะ การฟังในธรรมะที่ถูกต้องถูกตรงเนี่ย มันเป็นการใส่สัญญาที่ถูกต้องเข้าไปในจิตของเราให้มากอะค่ะ เพราะแต่ละคนเนี่ยมีสัญญาต่างๆไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ สัญญาแห่งความถูกต้องในจิตของแต่ละคนไม่เท่ากัน ถ้าเราอยากจะเดินให้ถูกทาง อยากจะพ้นจากความทุกข์ได้อย่างแท้จริง อยากจะหลุดออกจากสังสารวัฏให้ได้เมื่อถึงเวลาสุดนาทีสุดท้ายของเราเนี่ย เรามีความจำเป็นที่เราจะต้องใส่สัญญาที่ถูกต้องเข้าไปในจิตของเราให้มากนะคะ ก็คือเพิ่มพูนปัญญาโดยการฟังอะค่ะ ฟังธรรมะที่ถูกต้อง เช่น พุทธวจนะคำพูดของพุทธเจ้าอย่างเงี้ยค่ะ หรือคำสอนของพระอาจารย์ท่านใดก็ได้อะค่ะ ที่เน้นไปแนวทางของ อ่า อริยสัจสี่ ปฏิจจสมุปบาท มรรคมีองค์แปด อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ เพราะว่า มีแต่หนทางนี้เท่านั้นนะคะ ที่จะช่วยสามารถทำให้เราเกิดปัญญาที่แท้จริงขึ้นมาได้ ทำให้เราสามารถที่จะเข้าใจถึงเหตุแห่งทุกข์ที่แท้จริงของเราได้ ทำให้เราสามารถที่จะ สามารถละละความอยากต่างๆลงได้นะคะ ถ้าเราปฏิบัติตามแนวทางของมรรคมีองค์แปดหรือศีลสมาธิไปเรื่อยๆเนี่ยปัญญาญาณของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นทำให้เราสามารถเข้าใจในสิ่งต่างๆได้มากขึ้น ปล่อยวางจิตของเรา อยู่ให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องได้มากขึ้นนะคะ จนทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไป มีความทุกข์แบบเดิมๆได้อะค่ะ ไม่ว่าความทุกข์แบบไหนจะมากระทบกับจิตของเราทำให้ต้องเกิดอารมณ์ต่างๆที่ไม่พอใจหรือพอใจขึ้นมาเนี่ย สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันจะไม่ทำให้เราต้องหลงไปยึดติดกับมันได้อีกแล้วอะค่ะ พอเราไม่หลงเผลอไปยึดติดกับมันใช่ไหมคะ สายเกิดแห่งทุกข์เส้นนั้นก็จะถูกเราตัดไป ถ้าเราตัดสายเกิดแห่งทุกข์ได้ทุกๆตัว มันก็จะไม่มีความทุกข์สะสมเกิดขึ้น ความทุกข์ไม่มี กรรมเก่าก็ไม่มี กรรมใหม่เราก็ไม่สร้าง เพราะฉะนั้นก็เป็นที่แน่นอนนะคะว่าเราจะต้อง <laughs> แนวทางเป็นอยู่ในแนวโน้มที่เราจะต้องเข้าสู่นิพพานได้อย่างแน่นอนนะคะ ถึงนาทีสุดท้ายเราก็จะไม่พลาด <laughs> แค่นี้ค่ะ ก็คือพยายามนะคะ รักษาศีลให้สะอาด ทำสัมมาสมาธิ ก็คือสมาธิด้วยลมหายใจเนี่ยดีที่สุดอะค่ะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามาทำอย่างอื่นไม่ได้นะคะ สมาธิอย่างอื่นก็ทำได้ค่ะ แต่ถ้าสมมุติจะได้บุญใหญ่อานิสงส์ใหญ่แล้ว ก็ต้องเป็นสมาธิด้วยลมหายใจ หรืออานาปานสติสมาธิเนี่ยค่ะ ที่พระพุทธองค์ทรงเน้นมากนะคะ ให้เราทำในในในสมาธิตัวนี้ แล้วก็เพิ่มพูนปัญญาทางธรรมให้มาก โดยการฟังพุทธวจนะหรือสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เพราะเวลาที่มันเกิดผัสสะในแต่ละขณะขึ้นมาค่ะ ถ้าเรามีสัญญาที่ถูกต้องอยู่มากๆเนี่ย เราจะไม่เผลอไปทำตามความอยากนะคะ แต่ถ้าสมมุติเรายังไม่มีสัญญาที่ถูกต้องอยู่ในจิตมาก เราก็จะปล่อยไปตามสัญญาเดิมๆ ผิดๆ ที่เราเคยเดินผิดพลาดมาใช่ไหมคะ อย่างเช่น ได้ยินผัสสะทางหูที่คนมากมามาต่อว่าเราหรือกระทบกระเทียบ กระแนะกระแหนอะไรเราอย่างเงี้ย พอเราเกิดทุกขเวทนาเกิดขึ้นมา แล้วเราทำไงคะ เราก็จะด่ากลับไปใช่ไหมคะ หรือตอบโต้กลับไป หรือเกิดอารมณ์ขุ่นมัวขึ้นมาในจิตของเรา ลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าสมมุติเราเป็นเราใส่สัญญาที่ถูกต้องไว้ในจิตเราเผื่อไว้แล้วเนี่ย ไม่ว่าใครจะมาพูดไม่ดีหรือว่าต่อว่าหรืออะไรเราเนี่ย เราก็จะเข้าใจ อ๋อ มันเป็น เหตุปัจจัยที่มันจะต้องเกิดขึ้น แล้วมันก็เป็นเพียงแค่ เสียงมากระทบกับหูเรา แล้ว โสตวิญญาณกำลังกำลังไปรับรู้อารมณ์มันอยู่เท่านั้นเองอะค่ะ ถ้าเรามีสติระลึกรู้ได้ทันอย่างนี้ มีสัญญาที่ถูกต้องอยู่ในจิตของเราได้แบบนี้ เราก็จะรู้จักว่าเราจะต้องรีบ ตัดสายเกิดแห่งทุกข์ โดยละความอยากที่จะพูดหรือต่อว่านั้นออกไป และรีบนำจิตของเราไปรับรู้อารมณ์อยู่ที่ลมหายใจแทน เช่นนี้ค่ะ ก็เหมือนกับเราตัดกรรมเก่าลงได้นะคะ กรรมใหม่เราก็ไม่สร้าง เพราะเราไม่ไปพูดจาไม่ดีกลับไป ใช่ไหมคะ เราก็ไม่มีวิบากกรรมต่อเนื่องกับใครต่อไปอีกอะค่ะ ก็เป็นที่แน่นอนว่าเรากำลังเดินตามแนวทางของ มรรคมีองค์แปด เพิ่มขึ้น แล้วก็เตรียมตัวเข้าสู่นิพพานได้อะค่ะ วันนี้ก็คงจะพูดถึงวิธี <laughs> นะคะ ที่จะละทิ้งความยึดในอารมณ์ของเราให้เร็วอะค่ะ ก็มีสามข้อนี้นะคะ ก็ต้องเร่งฝึกปฏิบัติกัน ก็คือรักษาศีลให้ดี ทำสัมมาสมาธิโดยการทำสมาธิที่ลมหายใจให้มาก หายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็เพิ่มพูนปัญญาของเราให้มาก เพื่อที่เราจะได้มีสัญญาที่ถูกต้องอยู่ในจิตของเราให้มากอะค่ะ โอเค เดี๋ยวจะอ่านกรของท่านพุทธทาสให้ฟังบทหนึ่งนะคะ วันนี้เลือกมาหนึ่งบท ชื่อว่า เดี๋ยวสักครู่นะคะ อืม บทไหนดี โอเค โอเค ชื่อ บทกลอนว่าเสียงคุยกับมหากอไผ่นะคะ ลองดูนะคะ เริ่มนะคะ เสียงขลุ่ยหวนกลับมาหากอไผ่ จงคิดให้เห็นความตามนี้หนอ ว่าไผ่ลำตัดไปจากไผ่กอ ทำขลุ่ยพอเป่าได้เป็นเสียงมา เสียงก็หวนกลับมาหากอไผ่ เป่าเท่าไรกลับกันเท่านั้นหนา เหมือนไอน้ำจากทะเลเป็นเมฆา กลายเป็นฝนกลับมาสู่ทะเล เหมือนตัณหาพาคนด้นพิภพ พอสิ้นฤทธิ์ก็ตลบหนทางเห วิ่งมาสู่แดนวิสุทธิ์หยุดเกเร ไม่ทะเลถลายไปที่ไหนเลย อันความวุ่นวิ่งมาหาความว่าง ไม่มีทางไปไหนสหายเอ๋ย ในที่สุด ในที่สุดก็ต้องหยุดเหมือนอย่างเคย ความหยุดเฉยเป็นเนื้อแท้แก่ธรรมเอ๋ยนะคะ <laughs> ท่านพุทธทาสก็เปรียบเทียบให้เราดูนะคะ ว่าตัณหาเนี่ยมันมันความอยากเนี่ยค่ะ มันพาคนเนี่ยหลงทางในสังสารวัฏมาต้องนานนะคะ แต่ในสุดท้ายแล้วเนี่ยพอมันสิ้นฤทธิ์ใช่ไหมคะ สิ้นฤทธิ์ก็คือว่า เราสามารถเอาชนะความอยากของเราได้ มีตัววิชาเกิดขึ้น ละตัววิชาลงไปได้อะค่ะ เจ้าตัณหานี้ก็จะตลบ หมดหนทางเกเรอีกแล้วอะค่ะ แล้วก็วิ่งมาสู่แดนวิสุทธิ์หยุดเกเรนะคะ ไม่ทะเลถลายไปที่ไหนเลย ถ้าทำได้แบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้เราสงบเย็นได้นะคะ ความวุ่นก็จะไม่มี ความวุ่นก็จะวิ่งมาหาความว่างแทนนะคะ สุดท้ายมันต้องเป็นไปในลักษณะแบบนี้ค่ะ ชีวิตถึงจะสุขสงบเย็นได้นะคะ เราต้องปฏิบัติตามแนวทางนี้นะคะ ศีลสมาธิปัญญา มีทางนี้ทางเดียวค่ะ หนทางเดียวที่เราจะพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริงนะคะ และออกจากสังสารวัฏได้ ถ้าเรายังไปหาวิธีการแก้ไขอื่นๆ หาหนทางอื่นๆเนี่ยมันก็จะไม่สามารถที่จะช่วยให้เราพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริงนะคะ ต้องพยายามกันนะคะ วันนี้คงต้องแค่นี้นะคะ ไปก่อนนะคะ Good night ค่ะ